และอย่างที่บอกไปครับเรามีแขกรับเชิญพิเศษมานั่งพูดคุยกันเกี่ยวกับงานเพลงใหม่ๆให้เราได้ฟังกันด้วยและตอนนี้เขามานั่งอยู่ที่นี่เรียบร้อยแล้วสวัสดีพี่แมวครับผม
สวัสดีครับ
เย้ โอ้โหเราไม่ได้ มานั่งพูดคุยกันในแบบเนี้ยนานมากนะพี่นะ
นานมากครับหลายปี
หลายปีมาก จากการทิ้งช่วงในการทำงานอัลบั้ม
ถ้า ใช่ถ้าทิ้งช่วงก็ไม่ต่ำกว่า6ปี
อืม
แล้วก็รวมกับที่เราไม่ค่อยได้มาคุยกันแบบนี้ก็อีกหลายปีเหมือนกัน
เออ นานพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะจำได้ว่าสมัยก่อนนู้นโอ้โหเรายังสนุกสนานกันมากตอนที่พี่แมวมีอัลบั้มมีอะไรออกมานะ
<laughs> สมัยเรายังเป็นวัยรุ่นกันอยู่
อย่าพูดอย่างนั้นเลยพี่ <laughs> มันดูท้อแท้ยังไงก็ไม่รู้ แหมแต่เราก็ยังสนุกกันได้อยู่ในปัจจุบันนี้นะฮะหัวใจเรายังวัยรุ่นอยู่ฮะ
ครับ ใช่ครับ
ครับผมนะฮะวันนี้พี่แมวมานั่งพูดคุยกันเพราะว่ามีงานเพลงในอัลบั้มใหม่อยากจะมาแนะนำคุณผู้ฟังชาวชิลได้ลองฟังกันดู
ครับ
นะครับอัลบั้มนี้มีที่มาที่ไปยังไงครับเพราะว่าก่อนหน้านี้หายไปนานพอสมควรเห็นพี่แมวไปตามไปเป็น
ครับ
commentator ไปเป็นเทรนเนอร์ไปเป็นอะไรอยู่เยอะเลยทีเดียว
ใช่ ใช่ <laughs> กลายไปอย่างอื่นไปแล้ว
<laughs> เออ
ก็ อัลบั้มนี้มีที่มาจากการที่เราหายไปนานแล้วเสร็จแล้ววันหนึ่งไปเดินตามห้างตามอะไรแล้วน้องมีเด็กๆเขาทัก
อืม
เขาไม่ได้ทักว่าเป็นแมว CataRock แล้ว <laughs> เขาทักเป็นแมวอย่างอื่นเฮ้ยนี่พี่แมว
เออ
AF นี่หว่าอะไร
นี่มันพี่แมว commentator นี่อะไรอย่างนี้
ผมก็เลยว่าเฮ้ยสงสัยเราต้องเรียกอะไรบางอย่างกลับคืนมาความเป็นตัวตนของเราอะไรเงี้ยให้น้องๆ
เออฮะ อืม
รุ่นใหม่เขารู้จักเราบ้างอะไรเงี้ยประกอบกับว่าได้สัญญากับแฟนคลับไว้นานเหลือเกิน
ครับผม ครับ
ว่าจะออกอัลบั้มแล้วเสร็จแล้วก็ไม่ได้ทำตามสัญญารู้สึกผิดครับ
อืมฮึอืม6 ปีอ่ะ
6 ปี
โห
ผมโกหกมา 6ปีแล้วบอกว่าเดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวสิ้นเดือนเนี้ยเดี๋ยวอีก2เดือนอีก3เดือนเป็นเวลา6ปีควรจะสำนึกได้
เดี๋ยว ไม่ได้เรียกว่าโกหกแต่ว่ามันยังไม่ลงตัวไงก็คือทำอยู่แต่ว่ามันยังไม่มีจังหวะและโอกาสที่ลงตัวที่เหมาะสม
<laughs> ครับ ครับใช่ครับ
นะแต่ตอนนี้ก็ได้เวลาละ
ครับ
คือในยุคสมัยนี้ต้องบอกอย่างนี้ครับคุณผู้ฟังมันน้อยแล้วล่ะในการที่ศิลปินคนหนึ่งจะลุกขึ้นมาทำงานเพลงในอัลบั้มหนึ่งแบบเต็มๆแล้วก็
เต็มเต็มใช่
ส่งให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันได้เป็นเจ้าของกันเดี๋ยวนี้จะ ออกไปทางแนวแบบส่งทีละเพลง
ซิงเกิลใช่
โยนหินถามทางไปก่อนต้องนึงโดนไหม
<laughs> ผมก็โยนเหมือนกัน <laughs> ผมก็โยนเหมือนกันแต่ว่าโดนหรือไม่โดนยังไงผมก็จะออกอัลบั้มเต็ม
อื
แน่ๆนะครับ
ม นะฮะอ่ะอัลบั้มเต็มที่ว่านี้นะฮะใช้ชื่ออัลบั้มว่า
ชื่ออัลบั้ม CataRock OSX
CataRock OSX มันคืออะไรพี่
ใช่ครับ
OSX
OSX <laughs> มันคือระบบปฏิบัติการของคอมพิวเตอร์
อ๋อ OS
ใครที่ใช้
อืม
Mac อะไรเงี้ยนะครับก็ระบบ
ครับครับ
OS
อ่า
X ก็คือ 10
อืม
OS 10 ขึ้นไปอะไรเงี้ย
อือฮึ
นัยยะว่ามีนัยยะว่าเป็น OS ที่ใหม่เป็นระบบปฏิบัติการใหม่
อื
OS X ก็คือว่า
ม
วิธีการทำงานวิธีการหลายๆอย่างนะครับวิธีคิดอะไรต่างๆผมก็เปลี่ยนใหม่ถามว่าใหม่ในที่นี้มันใหม่มากขนาดไหนก็คือไม่ได้ใหม่ถึงขนาดที่แบบ
อืม
โอ้โห โอ้โหพี่แมวใหม่มากเลย
เปลี่ยนไปเลยอะไรอย่างนี้ไม่ใช่อืม
ไม่ได้ใช่ขนาดนั้นแต่ว่าใหม่ในที่นี้คือปกติแล้วผมจะทำเองหมดทุกขั้นตอน
ครับ อืม
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยผมเปิดโอกาสให้น้องๆวงที่เล่น backup ให้ผมเนี่ย
ครับ
เขาได้ทำหน้าที่ของเขาเล่นดนตรีอัดเอง
อืม
ทำดนตรีเองนะครับแล้วผมก็
อืม
มาใส่ในเรื่องของทำนองแล้วก็เรื่องราวต่างๆให้ไอเดียในเรื่องของ เรื่องราวเนื้อเพลงอะไรเงี้ย
ครับ
ก็คือยังผสมผสานกันความใหม่ของเด็กๆในยุคนี้
อืม ครับ
เวลาเขาไปเล่นกลางคืนเนี่ยเขาจะรู้ว่าผู้บริโภคแขกเวลาเล่นมาแล้วเขาชอบฟังดนตรีแบบไหนอะไรเงี้ยเขาจะเอาความรู้สึกตรงนั้นมาใส่ในอัลบั้มของเรา
อื ม อืม
มันทำให้อัลบั้มนี้ไม่เชยไม่แก่
อ่า ผมอยากจะบอกงี้จากที่พี่แมวพูดมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่สะกิดใจผมมากเพราะว่าผมอยู่ตรงนี้ผมเห็นการเกิดและการดับของศิลปินหลายต่อหลายคน
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งศิลปินที่มันเคยรุ่งเรืองในยุคเราอะ
ครับ
ยุคดนตรีที่แบบมีความหลากหลายในยุคที่อินดี้บูมมากๆเมื่อประมาณย้อนไปสัก10
ฮะ
ปีที่ผ่าน
ครับ
แล้วก็เห็นถึงความ บางคนเนี่ยไม่ได้มีมุมมองอย่างพี่แมวคือไปยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆยังคงยึดตัวเองว่าเฮ้ยมันเคยเป็นทางนี้มาฉันทำอย่างนี้มาแล้วฉันสำเร็จมา
ครับ อ่า ครับ
ก็อยากจะทำทางนี้ต่อไป
ครับ
ในขณะที่ยุคสมัยการเวลามันเปลี่ยนไป
ครับใช่
เด็กๆรุ่นใหม่มันก็เติบโตขึ้นมาโลกมันก็แคบลง
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้โอ้โหเข้าอากูปุ๊บเจอทุกอย่างเข้า YouTube มีให้ดูพร้อมกันทั่วโลก
<laughs> ครับ
นะฮะและความเป็นดนตรีของสากลเนี่ยมันก็ผสมผสานมันเหมือนมัน merge กันได้แบบเร็วมากๆเลยทีเดียว
ครับ ครับผมเชื่อว่าดนตรีเป็นสิ่งมีชีวิตฮะ
อืม
มันมีพัฒนาการ
ครับผม
มันมีการเปลี่ยนแปลงไปตามอารมณ์ตามความรู้สึกของคนนี่แหละ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรายึดติดอยู่กับสิ่งเดิมๆก็เหมือนกับว่าเราก็เหมือนกับคนคนหนึ่งที่ไม่ยอมปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะพูดคุยหรือว่าสังสรรค์ปาร์ตี้อะไรกับเพื่อนมันก็จะพูดภาษาเดียวกันไง
อื มใช่ อืม
เราต้องพูดภาษาเดียวกันเราต้องอัปเดตอย่างสมมุติว่ามีคำศัพท์อะไรใหม่ๆมาเราก็ควรจะเรียนรู้บ้างแล้วก็พูดคุยได้บ้างบ่องตรง
ครับ อืม อ่า
อะไร <laughs> แต่ผมไม่ได้เอาคำนี้มาใส่ในอัลบั้มนะ
<laughs> เดี๋ยวพี่เข้ามาเลยนะ <laughs> คือต้องบอกว่าเป็นคนที่ต้องรู้จุดยืนของตัวเองแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้ปิดกั้น
ครับ ครับ
เปิดรับในสิ่งใหม่ๆ
ครับ
ในโลกปัจจุบันในเรื่องราวของความเป็นคนรุ่นใหม่ที่เขาเกิดขึ้นมา
ใช่ครับ
นะฮะอย่างเงี้ย
ที่สำคัญเราต้องเชื่อในความสามารถของคนรุ่นใหม่
อืม
เราอย่าไปคิดว่า รุ่นใหม่รุ่นเก่าเอ้ยรุ่นเก่ามันเก๋ากว่ามันเก่งกว่าไม่จำเป็นครับ
อ่า อ่า ครับผม
ครูเก่าๆเนี่ยก็ เขาเรียกว่าอะไรเดี้ยงมาเยอะแล้ว
อยู่ในวงของตัวเองอ่ะคือไม่ได้ดูเลยว่าวงนอกปัจจุบันมันไปถึงไหนอะไรยังไงแล้ว
ครับ ครับ
ฝากไว้สำหรับ ศิลปินที่เป็นรุ่นน้องของพี่แมว
ครับ
ต้องบอกว่าอย่างนี้ดีกว่านะฮะนี่ก็คือเป็นไอดอลของน้องๆหลายๆคนที่อยากจะก้าวมาอยู่ตรงนี้หรือแม้แต่หลายๆคนได้ก้าวมาอยู่แล้วก็ตามนะฮะมุมมองแบบนี้เนี่ยควรจะศึกษาเอาไว้เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบจะต้องปรับตัวแล้วก็เปิดรับโลกใหม่ๆด้วยแต่ไม่ได้หมายความว่าให้ทิ้งจุดยืนของตัวเองไป
ครับ ครับ ครับ
นะครับเอาล่ะกลับมาที่อัลบั้มนี้กันอย่างที่พี่แมวบอกเป็นแคตตาล็อก เวอร์ชันที่อัพเฟิร์มแวร์แล้วเรียบร้อย
OSX
<laughs> อัปเดตเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยนะฮะมาอัลบั้มนี้จริงๆเมื่อกี้นั่งคุยกันก่อนที่พี่แมวจะเข้ามานั่งแต่เปิดไมค์เนี่ยนะครับพี่แมวบอกว่าอัลบั้มนี้เสร็จแล้ว แล้วก็มันมี11เพลงด้วยกัน
11 เพลงครับ 11 เพลงที่ เข้มๆเลยครับเข้มๆเลยก็คิดว่าเป็นอัลบั้มที่
อืม
ผมเมื่อเช้าผมนั่งฟัง
ครับ
ทบทวนนะฮะก็แบบ
อ่าฮะ
ฟังดูทั้งหมด 11 เพลง ฟังแล้วเฮ้ยยิ้มนั่งยิ้มอยู่คนเดียว
อ
มีความชือบไม่ได้แบบหลงตัวเองนะ <laughs> นั่งฟังแล้วแบบทึ่งว่าเฮ้ยพวกน้องๆพวกนี้มันเจ๋งว่ะอะไรเงี้ยื
ม ครับครับ อ ม
คือ เราเปิดโอกาสให้เขาทำแล้วเสร็จแล้วเขาทำให้เรายิ้มได้เนี่ยผมถือว่าเขา เยี่ยมมากเลย นะครับ 11 เพลงนี้เป็น
อืม
11 เพลงที่ภูมิใจมาก แล้วก็ มีเขาเรียกว่าส่วนผสมที่ลงตัวมีทั้งหนักก็มีแต่หนักในที่นี้เนี่ยเป็นเพลงหนักที่สามารถ entertain ได้
อืม
เพลงของผมยุคก่อนๆเนี่ย
อืม
เพลงหนักเพลงเร็วนี่ไม่สามารถที่จะ entertain ได้เลย <laughs> คือมันเอาหัวหลุดอย่างเดียว
เออ
อะไรเงี้ยแต่ว่า ชุดนี้ผมคิดว่าผมกระดูกกระเดี้ยวมันก็
<laughs>
<laughs> คือขอแบบว่าขอชิลๆบ้าง
อ่า
แต่ชิลในที่นี้ยังคง character ความเป็นร็อกอยู่ยังหนักแน่นอยู่ แต่ว่าเป็นอะไรที่จับต้องได้
อืม ครับผม
นะครับ มีจังหวะจะโคนที่เป็นชาวบ้านชาวช่องเขาฟังกันอะ
อืม
<laughs> นะครับแล้วก็เพลงช้าอกหักก็ยังมีเหมือนเดิม
อืม
แล้วก็เพลงที่เป็นกีตาร์โปร่งตัวเดียวเศร้าๆเหงาๆก็ยังมี อันนี้คือที่บอกว่าความเป็นตัวตนของเรายังอยู่
เรียก
ก็เพราะว่า สีสันเหล่านี้เราเป็นคนที่จะใส่มันลงไป แต่ว่าใน detail บางอย่างนี่ก็คือเอาความใหม่ของน้องๆรุ่นใหม่เข้ามาผสม
อืม อืม
มันจึงเกิดความเป็น OSX ขึ้นมา
นั่นเองนะฮะที่มาที่ไปของอัลบั้มนี้แต่วันนี้นะครับเรามีหนึ่งเพลงมาให้ได้ลองฟังกันก่อนเพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงเปิดตัวอัลบั้มเลยหรือเปล่าฮะ
เพลงนี้เป็นซิงเกิลที่3
ซิงเกิลที่3 อืม
ครับเป็นซิงเกิลที่3ถ้าเปิดตัวอัลบั้มเนี่ยเดี๋ยวจะมี
อื
อีกดอกนึง
ม
โหเรามีตั้ง11เพลง เพลงเราใช้งานได้เยอะ
<laughs> นะฮะ
ไม่กลัว
แต่วันนี้เลือกมาน่าจะเหมาะสมกับคุณผู้ฟังชาวชิลแล้วสำหรับเพลงนี้นะฮะเพลงที่มีชื่อว่าถ้ามันมี
ใช่ครับเพลงนี้ ครับ
นะฮะ
เพลงนี้เนี่ย OSX จริงๆ เพราะว่าผมผสมความเป็น R&B กับ Rock เข้าด้วยกัน
อ๋อ
R&B ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องมาร้อง <laughs> อะไรแบบ
อืมอืม ครับ
<laughs> คือเป็นบลูส์มาจาก
อ่า
Rhythm and Blues
อ๋อครับ
เป็นบลูส์ที่มีกีตาร์เป็นสำเนียงบลูส์แล้วมีความเป็นร็อก
อือฮึ
หนักแน่นอยู่ในจังหวะจะโคนนั้น
อือฮึ
แล้วมีการคอรัสหรือประสานที่ห่อหุ้มมี character ของ R&B อยู่ในนั้น
ครับผม
นะครับ ฟังดูแล้วอาจจะแบบเฮ้ยมันจะยังไงว่า R&B กับพี่แมว
อืม อืม
ต้องลองฟังดูครับ
อ่ะงั้น
ชื่อเพลงถ้ามันมี
ลองฟังกันก่อนเดี๋ยวเรามาหลังจากเพลงนี้จบคุยกันต่ออีกนิดนึง
ครับ
ถ้ามันมี มันตอบโจทย์เลยพอได้ฟังเพลงนี้อย่างที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นเมื่อสักครู่นี้
ครับ
ผมได้สัมผัสถึงอะไรที่มันใหม่ๆในขณะเดียวกันในกลิ่นอายในความเป็นตัวตนของพี่แมวไม่ว่าจะเป็น ลูกโซโล่หรือว่าเสียงกีตาร์ต่างๆมันก็ยังคือเป็นพี่แมวจิระศักดิ์ปานพุ่มอยู่
ครับ ครับ
นะฮะนี่แหละ
คือ ไม่ต้องกลัวว่าตัวตนเราจะหายไปไหน
อืม
<laughs> มันยังไงมันก็ยังอยู่
อ่าฮะสุดยอดมากนะฮะถ้ามันมีนะครับเอาละนี่คือเพลงที่นำมาฝากชาวชิวกันในวันนี้นะครับ6 ปีที่หายไปครับฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยครับพี่แมวครับ
ครับ6 ปี ไม่ใช่
ไม่ถึง <laughs> ไม่ถึง
<laughs> ไม่ถึง16 เอาแค่6พอ
เออ
<laughs> โอ้ก็คิดถึงกันมากๆนะครับ
อืม
ก็พยายามทำอัลบั้มชุดนี้ให้ดีที่สุด
ครับ
คือเชื่อว่าดนตรีเนี่ยยังไงมันคือให้ความสุขเราได้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว แล้วผมมีความสุขกับการทำงานชุดนี้มากๆแล้วก็ตั้งใจทำแล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆชาวชิลหรือว่า
อืม
แฟนเพลงผมทุกๆคนได้ฟังได้มีความสุขกับเพลงของผมด้วยนะครับ
ครับ
ยังไงก็ฝากผลงานชุดนี้ไว้ด้วย CataRock OSX โดยเฉพาะซิงเกิลนี้ถ้ามันมี
อืม
คิดว่าน่าจะถูกใจชาวชิลแล้วก็เพื่อนๆอีกหลายๆคนนะครับ
อืม
ถ้าอยากจะดาวน์โหลดกันก็
อ่า
มีนะครับดอกจัน
ครับ
492 222 แล้วก็กด 16 นะครับ เป็นรหัสของอัลบั้ม
อือหือนะครับก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้ไม่ว่าจะเป็นทั้งเพลงหรือจะเป็นเสียงรอสาย
นะครับ ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็รวมถึงแบบเต็มๆก็ไปทั้งที่ iTunes Store ก็ได้
ครับผม
ก็มีให้โหลดกันอยู่นะฮะ
ครับ
ดอกจัน492 222กด16นะครับมี Facebook ด้วย
ใช่ครับ
อ่า
Facebook ก็ CataRock OSX เลยนะครับ
ครับผม
เข้าไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันได้นะครับ
ว่าจะไปมีงานโชว์อะไรที่ไหนอะไรยังไง
ใช่มีงานบวชที่ไหนทอดผ้าป่าอะไรยังไง มี
<laughs> รับหมดเลยฮะเดี๋ยวนี้
มีร้องแห่นาคด้วย
โอ้ยตายแล้ว โหเขาอัพเฟิร์มแวร์แล้วจริงๆ <laughs> นะฮะหรือว่าใครจะติดต่องานก็ไปทางนั้นได้
ครับผม
นะฮะเอาล่ะก็ติดตามกันแล้วกันนะฮะนี่คือหนึ่งงานใหม่ล่าสุดของพี่แมวจิระศักดิ์ปานพุ่มนะฮะหนึ่งคนดนตรีที่หลายๆคนคิดถึงงานของพี่เขาเราจะไม่ได้เห็นแต่พี่เขามานั่งอยู่ในจอทีวีให้เราได้ดูอย่างเดียวละ
ครับ
นะครับเราจะเห็นเขามาร้องเพลงด้วย
ครับ
เขาไม่ได้มานั่งพูดนั่งคอมเมนต์อย่างเดียวนะฮะงานนี้ <laughs> ติดตามกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะหนึ่งงานดีๆจากสหภาพดนตรีนั่นเอง
ครับผมใช่
นะผมพูดถูกแล้วนะครับ
ถูกแล้วครับ
อุ้ยเกรงทีเดียว
ตอนแรก
สหการดนตรีบ้างสหภาพการดนตรีบ้าง <laughs> โอ้ย สหภาพดนตรีนะครับนะฮะโดยพี่ดี้นี่แหละนะครับนิติพงษ์หอหน้าของเรานั่นเองเอาละครับก็ฝากอวยพรอยากให้มีงานแบบนี้แหละมาฟังกันเยอะๆนะครับเพราะว่าดนตรีมันก็ต้องมีความหลากหลายเกิดขึ้นถ้าดนตรีไม่มีความหลากหลายมันก็ซ้ำจำเจแล้วก็มันก็น่าเบื่อนะครับมันควรจะมีสีสันมีความหลากหลายให้เราได้ฟังกันให้เราได้เลือกฟังกันเยอะๆด้วย
ครับ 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 ใช่ครับ ครับ
นะครับหวังว่าเราคงจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันระหว่างชิวกับพี่แมวในเร็ววันนี้
ยินดีมากๆเลยครับ
ครับผม
เรียกมาได้เลยครับ ตีสองตีสามโทรกิ้งกลางกันว่า
นะ จะดีเหรอพี่
พี่แมวพี่อยู่ไหน ได้หมดเลย
เวลานั้นไม่กล้าโทรได้ข่าวภรรยาดุ
วาย
<laughs> กลัว
อืม
นะฮะขอบคุณมากสำหรับการแวะมาพูดคุยกันในวันนี้พร้อมทั้งเพลงใหม่ที่นำมาฝากกันด้วย
ครับ ครับผม
ขอบคุณพี่แมวครับผม
ครับยินดีครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ